Ja, ved du hvad, mor spiser lidt med salt ost på, og så chili.
Jeg vil også prøve. Også på min. Vil du have mest salt?
Sådan. เนี่ยลองชิมดู
Det er min, det her, det er på grund af, der er lidt salt i.
ลองชิมดูเดี๋ยว อันนี้อัญญาขอแม่อยากกินเสาวรส เป็นไง ชอบไหม รสชาติอย่างนี้คือชอบมากใช่ไหมเนี่ย หอมเลยเนี่ยนะ ถ้าปลูกได้ก็คงดีเนาะ Hvor er spand? Så du skal bare hjælpe mig at plukke nu.
Nej, jeg gør det.
Har du set det?
Mm. Prøv også her. På den her lille røde.
Ja. Bare lad være med at tage det hele. Det kan være, de bliver store nok, dem der jo.
Hold da op. Ja. Hold da op. เยอะมากตรงนี้ อันนี้ดูสิ Hold da op.
Det er ikke chili, det er bare små peber.
Men det er stærkt, far.
Prøv at smage, prøv at smage.
Det er stærkt. Far, vil du prøve at smage?
Nej.
Se det stærkt. På grund af du gider ikke at smage.
Det er dem fra Burpan, dem her.
Er det fra Burpan?
Ja, sådan nogle her. De skal bare lade det der sidde og se, om de bliver til noget.
Nej, her også.
Ah.
นี่ เยอะมากเนี่ย ตาดีลูกนั่นตรงนั้น อ่ะ
Og så er der den. Nå, den er rød.
ไม่เป็นเอาไว้ไม่เอา เอา ต้นมันเล็กนิดเดียวค่ะพี่น้อง มันไม่ได้ความร้อนเต็มที่เนาะ เพราะว่าปลูกนอกบ้านกระจก แต่ก็ยังมีลูกให้ได้เก็บอยู่ค่ะ ย่าระวังนะลูกนะ โอเคนี่ Jeg vil også have den grønne jo.
Vil du også tage de grønne?
Ja.
Ja.
อร่อยไหมคะ
Mm.
หนูกินอะไรอะคะ ขนม หนูหิวเหรอลูก
Det spiser jeg.
ขนม
Kiks.
ขนม
Nej, kiks.
คิก นั่นแหละภาษาไทยเรียกขนม ขนมค่ะ สวัสดีพี่น้องหรือยัง
Det kan num.
เนี่ย สวัสดีพี่น้องยังคะหนู สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวยๆเร็วๆโซฟีนเร็วๆเอาทำมือด้วยทำมือด้วย
สวัสดีค่ะน้อง Ej, den er blød.
โตลิสเออไม่เอาไม่เอาปะ
Nej, den var lidt gammel.
เออปะไปเถอะ
Jeg tror, det var gammel.
ไปที่บ้านกระจกเลยลูกไปเดิน อะไรหนู
Der sidder sådan nogle.
โอ้พี่น้องจ๋าพริกอ่อนค่ะพริกอ่อน
Ej, det er pigefrugt.
คงไม่
Det er peberfrugt, mor.
ใกล้จะหนาวแล้วเนาะก็เลยต้องเก็บค่ะพี่น้องแต่จริงๆแล้วพริกยังไม่แก่เลยค่ะ เก็บเข้าบ้านก่อน ดีกว่าที่ไม่ได้กิน นี่นะคะ
Ej, ja, det er det bare
อย่างนี้ก็เผ็ดแล้วค่ะ เอาไปผัดพริกไข่
Så.
สิคะ
De her skal vi tage.
เนี่ยโอเค โอเค
Det kan man godt lige sidde lidt.
มีทั้งพริกใหญ่พริกเล็กผสมกันนะคะ ต้นเล็กนิดเดียว นี่ถ้าเป็นพันธุ์นี้เผ็ดน่าดู ถ้าเป็นพันธุ์นี้เผ็ดมากเลยนะคะ วันนี้มนจะเอาไปทำเมนูผัดพริกใส่ไข่ค่ะแค่นี้เอง
Og kurven.
น่าเสียดายมากเลยค่ะพี่น้องดูอย่างว่าต้นนี้นะคะเพิ่งจะเป็นดอกเลยเองค่ะ ยังไม่มีลูกให้เราเก็บเลยค่ะเพิ่งจะเป็นดอกเนาะแต่มันไม่ทันการแล้วค่ะพี่น้องดอกเยอะเลยเสียดายค่ะ ถ้าเป็นก็คือพันธุ์นี้นะคะ ชื่อพันธุ์อะไรมนก็ไม่แน่ใจนะแต่พันธุ์ไทยแน่นอนค่ะ พันธุ์ไทย สามมีอยู่สี่หน่วยบ่สี่มีแค่สี่หน่วยเอง โอเค
Huh?
สวัสดีค่ะ ค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้นะคะ ช่องอิสานเดนมาร์กจะมาทำเมนูเกี่ยวกับกุ้งนะคะ เพราะว่าบ้านเราชอบกินกุ้งมากเลยค่ะ วันนี้มนจะมาทำเมนูกุ้งผัดกระเทียมนะคะ แล้วก็จะมีผัดผักรวมมิตรนะคะ ค่ะช่วงนี้ก็อากาศหนาวเริ่มมาเยือนแล้วนะคะ หลายคนถามว่าอากาศเริ่มหนาวแล้วใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะพี่น้องอากาศช่วงนี้ไม่ถึง10องศานะคะ พี่น้องหนาวมากๆค่ะ เริ่มเข้าฤดูใบไม้ผลิค่ะพี่น้อง ก็ผักหลายอย่างก็เริ่มจะเหี่ยวเฉาตายกันไปนะคะ ค่ะช่วงนี้กิจกรรมนอกบ้านก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะคะ พี่น้องเพราะว่าหมูน้อยก็ไม่มีแล้วผักก็เริ่มเหี่ยวแล้ว อากาศก็ค่อนข้างที่จะหนาวเด็กๆก็เวลากลับมาถึงบ้านก็เล่นกันในบ้านค่ะพี่น้อง ขั้นตอนการแกะกุ้งนี้มันจะนานนะ ให้ฝาเตรียมกระเทียมให้ด้วยค่ะ ฝาเมนูวันนี้อิเตติแอฮิเล
Mm.
กุ้งผัดกระเทียม
Hvad for noget?
กุ้งผัดกระเทียมไหนกุ้งกระเทียม
กระเทียม
กระเทียม อันนี้คือกระเทียม
Mm.
กระเทียม
Mm.
อันนี้คือกุ้ง
Og det erกุ้ง
กุ้ง
Mm. Vi på Wow TV.
ฝา
Mm. Hvad?
ริจ้ะ
Jo.
ใครบอกว่าฝรั่งกลัวกระเทียมพี่น้อง ฟ้าไม่กลัวกระเทียมนะคะ กินสดๆเลยค่ะ โอ้
Mm.
แม่ดีกว่า
Mm.
Den kan jeg sætte mig her på.
Har du købt rejer?
Ja.
Wow.
<laughs> ฟ้ายาชอบกินเหรอลูก
Mm.
เพราะว่าฟ้ายาชอบไง แม่ก็เลยทำให้
Mm, Jeg drikker noget.
Ja. เดี๋ยวนะ
Wow, kommer det bag det smagen?
พยายามไปล้างมือ ล้างมือ Har du vasket hænder?
Ja, i vandhaven.
ไอไปล้างอีก จะกินข้าวแล้ว
Nej, nej, jeg har i går herinde.
งั้นเป็นวันนี้จะกินข้าวแล้วไปล้างมือเลย
Okay.
วันนี้ฝาหุงข้าวอีกแล้วนะคะพี่น้อง เพราะว่าแม่บอกว่าให้ช่วยทำหน่อย วันนี้เราใช้ส่วนผสมของข้าวกล้องกับข้าวหอมมะลิด้วยนะคะพี่น้อง ข้าวเรา
สองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เก่งมากจ้าพี่น้องอาหารของเราวันนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมาทานข้าวด้วยกันอีกเช่นเคยนะคะ พี่น้อง ใครนะชอบกินกุ้ง กุ้งทอดกระเทียม เดี๋ยวตักข้าวให้ฝาก่อนนะคะ
นี่กุ้ง
อันนี้ก็กุ้งอู้วันนี้มีข้าวกล้องด้วยฝา Far, det er brun ris i dag.
Halvbrun.
Halvbrun og halv jasminris. Værsgo.
Tak.
Freja?
Hvad er der kommet i?
Det er brun ris. Så kan far hjælpe med Freja med at give mad. Ja, det her. กินผักด้วยนะคะ กินกุ้งแล้วก็ต้องกินผักด้วยนะคะเนี่ย
Det dufter dejligt.
เออ Gør det det? โอเค อ่า เนี่ยอ่ะ
Okay.
Vil du have det her fra?
Nej.
Vil du ikke det?
Freja.
ไปกินอันนี้ด้วย
Jeg har spist det hele.
เก่งมาก เก่งมากลูก
Wow, kommer det bedste mand. <laughs> Det kan være godt.
โอเค
Wow, kommer det bedste mand. <laughs> Wow, kommer det bedste mand.
ค่ะพี่น้องสำหรับใครชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ ขอบคุณพี่น้อง FC ใหม่ FC เก่าที่ติดตามรับชมตลอดนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ